ตอนที่10มา ความจริง ไม่น่าพาพี่มาเลยนะแพท รบกวนเปล่าๆมันดึกแล้วด้วย บอสก็พูดขึ้นเสียงไม่ดังมากนัก ขณะที่เดินเข้าบ้านของแพทในช่วงกลางดึก เพราะกว่าจะปิดร้านแล้วก็เอาเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวอีกนิดหน่อยใส่กระเป๋า เพื่อมานอนค้างที่บ้านของแพทก็ปาเข้าไปตีหนึ่งกว่าๆแล้ว รบกวนอะไรกันครับ แล้วตอนที่ผมไปนอนร้านพี่บอส พี่บอสคิดว่ามันรบกวนหรือเปล่าล่ะ แพทก็ถามกลับ ขณะพาเดินขึ้นบันไดไปบนห้องนอนของเขา ไม่รบกวน บอสก็ตอบกลับมา นั่นแหละครับ นี่ก็ไม่รบกวนบ้านผมเหมือนกัน แพทก็พูดกลับไป บอสเลยขี้เกียจเถียงกับแพทต่อ ภายในบ้านก็เงียบสนิท คนดูแลบ้านพักก็อยู่ในห้องพักด้านหลังบ้าน แพทก็เปิดประตูเข้ามาเอง เพราะเห็นว่าทุกคนคงนอนแล้ว เมื่อเข้าไปในห้องนอนของแพท แพทก็เปิดไฟสว่างจ้า บอสก็มองห้องของแพทที่เปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ใช่ว่าเขาไม่เคยมานอนค้าง แต่ก็นานมาแล้วที่ไม่ได้มา ห้องที่เมื่อก่อนเคยมีตุ๊กตาและของเล่นเต็มห้อง ตอนนี้เป็นเพียงห้องเรียบๆ ตุ๊กตากับของเล่นหายไปแล้ว ห้องถูกเปลี่ยนเป็นโทนสีขาว ขาวๆเทาๆ แทนที่สีฟ้าสดใส พี่บอสหิวไหม ผมจะได้ลงไปดูในครัวให้ว่ามีอะไรกินบ้าง แพทก็ถามขึ้น บอสก็ส่ายหน้าไปมา ไม่ล่ะ เดี๋ยวพี่อาบน้ำนอนเลย บอสก็ตอบกลับ เพราะเขาค่อนข้างเพลีย อ๋อได้ครับ งั้นพี่บอสอาบน้ำก่อนเลยนะ แพทก็พูดขึ้น บอสจึงเดินเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับกระเป๋าผ้าของตัวเอง แพทก็ถอดเสื้อผ้าไปใส่ในตะกร้าเพื่อรออาบน้ำต่อจากบอส ตีดตืด เสียงเฟซไทม์ในมือถือดังขึ้น แพทก็หยิบมาดูก็เห็นว่าเป็นเพื่อนของเขาที่ต่างประเทศ ก็เลยกดรับก่อนจะเห็นเพื่อนๆรวมกลุ่มกันอยู่ ไงแพท เป็นไงบ้างวะ เสียงเพื่อนของแพทก็ดังขึ้น พร้อมกับโบกมือทักทายแพท แพทก็ยิ้มรับ เออสบายดี ช่วงนี้ยุ่งๆเลยไม่ได้ติดต่อไปเลย โทษที แล้วนี่อยู่ไหนกัน แพทก็ถามกลับก่อนที่จะนั่งคุยกับเพื่อนๆ จนกระทั่งบอสอาบน้ำเสร็จแล้วเดินออกมา คุยกับใครเหรอแพท บอสก็ถามขึ้น พอได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายดังเข้าไปในห้องน้ำแว่วๆ แพทก็หันมามองบอสก่อนจะยิ้ม คุยกับเพื่อนครับ เฮ้ แกอยู่กับใครน่ะ เพื่อนๆของแพทก็ถามขึ้น ทำให้บอสรู้ว่าแพทคุยกับเพื่อนที่อยู่เมืองนอก ไม่ต้องยุ่งนะ แพทก็ว่าเพื่อนไม่จริงจังนักพร้อมกับยิ้มขำ บอสก็แอบเดินมาชะโงกมองเพื่อนๆของแพทก็เห็นว่ามีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ละคนหน้าตาดีหุ่นดีทั้งนั้น ขอดูหน้าหน่อย ใช่พี่ชายคนที่แกเล่าให้ฟังหรือเปล่า เพื่อนของแพทก็ถามกลับมาอีก แต่บอสฟังไม่ออก เพราะเขาไม่ค่อยเก่งภาษาสักเท่าไหร่ แล้วอีกฝ่ายก็พูดกันเร็วมาก เออใช่ แต่ไม่ให้ดูเว้ย แพทก็ตอบกลับไปยิ้มๆ แล้วมองหน้าบอสที่กำลังเอากระเป๋าไปวางให้เป็นที่ ก่อนจะเดินกลับมาที่เตียง แพทก็ขยับมือถือไม่ให้เพื่อนของเขาเห็นหน้าบอส ไอ้ขี้หวง ขอดูหน่อยก็ไม่ได้ เพื่อนของแพทก็ว่ากลับมาพลางส่งเสียงโห่ใส่แพทกันเป็นแถว เออเออไว้คราวหน้าแค่นี้ก่อนจะนอนแล้ว แพทก็บอกเพื่อนทิ้งท้ายก่อนจะตัดสายไป เพื่อนๆเราหน้าตาดีกันทั้งนั้นเลยนะ บอสก็พูดขึ้นเฉยๆไม่ได้คิดอะไร แพทก็หรี่ตามองบอสทันที พูดถึงคนไหนครับ แพทก็ถามกลับ ก็ทุกคนนั่นแหละ พูดรวมๆน่ะ บอสก็ตอบ แพทก็ขยับขึ้นมานอนหนุนตักบอสทันที เพราะบอสนั่งลงบนเตียงเพื่อเตรียมตัวนอน ทำให้บอสอดที่จะมองอกแกร่งของแพทไม่ได้ ห้ามพี่บอสชมคนอื่นนอกจากผม แพทก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ บอสก็หัวเราะขำออกมาเบาๆ <laughs> อะไรห่วงแม้กระทั่งคำชมเนี่ยนะ บอสก็แกล้งถาม ผมห่วงทุกอย่างที่เกี่ยวกับพี่บอส แพทก็ตอบกลับทันทีทำให้บอสชะงักไปไม่ถูก ไปอาบน้ำได้แล้วไป จะได้นอน พี่ง่วงแล้วเนี่ย บอสก็เปลี่ยนเรื่องพูดทันที แพทจึงยอมลุกเดินไปที่ตะกร้าผ้าก่อนจะถอดกางเกง เฮ้ยแพท ทำไมมาถอดตรงนี้ บอสก็โวยขึ้นเมื่อเห็นแพทถอดกางเกงลงเหลือเพียงชั้นใน ทำให้บอสต้องหันหน้าไปอีกทางพร้อมหัวใจที่มันเต้นตึกตัก ก็ผมถอดตรงนี้ทุกครั้งนี่ครับ แพทก็ตอบกลับพร้อมกับยกยิ้มเมื่อเห็นท่าทีของบอส แต่ตอนนี้พี่อยู่ด้วย ทำอะไรไม่รู้จักอายบ้างนะเราอะ บอสก็ว่ากลับไปแบบไม่จริงจังนัก แพทก็เลยหยิบผ้าขนหนูมาพันช่วงล่าง แล้วก็เดินมาหาบอส บอสก็เหลือบมองเล็กน้อยอะนะ พอเห็นว่าแพทใส่ผ้าขนหนูแล้ว เขาก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เฮ้อ อายอะไรกันครับ พี่บอสก็ยังเคยอาบน้ำแต่งตัวให้ผมมาแล้วเลย แทบจะเห็นกันทุกสัดส่วนละมั้ง แพทก็แกล้งพูดออกมา นั่นมันเมื่อก่อน เรายังเด็กๆอยู่เลย บอสก็ตอบกลับ งั้นตอนนี้พี่บอสก็รู้แล้วสิว่าผมโตแล้วไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อน แพทก็พูดออกมาเสียงจริงจัง ทำให้บอสเงยหน้าไปมองแพท ก็เห็นว่าแพทกำลังมองเขาด้วยสายตาที่สื่อความหมายในคำพูดนั้นออกมาด้วย บอสเจ็บหน่วงในอกแต่ก็ต้องตีหน้าสีหน้าปกติ พูดมากอยู่นั่นแหละเรา ไปอาบน้ำ บอสก็ไล่แบบไม่จริงจังนัก พร้อมกับผลักให้แพทไปอาบน้ำ แพทก็ยอมเดินไปแต่โดยดี พอแพทเข้าห้องน้ำไป บอสก็หงายหลังนอนลงอย่างหมดแรงทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเหนื่อยเลยสักนิด แต่บอสรู้สึกเหมือนมันล้าไปหมดทั้งกายทั้งใจ บอสก็นอนอยู่สักพักก็เริ่มหลับตาเคลิ้มหลับ รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆมาแนบใบหน้าผาก แต่บอสก็ไม่ได้ลืมตามาดูได้ยินแต่เสียงแว่วๆข้างหู ฝันดีนะครับพี่บอส อืม บอสก็ตอบรับในลำคอโดยอัตโนมัติแล้วหลับลงแบบสนิท ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเสียงนาฬิกาปลุกจากมือถือก็ดังขึ้นทำให้บอสสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเขาตั้งปลุกเอาไว้ บอสหยิบมือถือมาปิดเสียงแล้วหันไปมองข้างกาย ก็เห็นว่าแพทยังคงหลับสนิทอยู่ บอสเลยลุกจากเตียงไปเข้าห้องน้ำ บอสยังไม่ปลุกแพทเพราะคิดว่ามันยังไม่สายเท่าไหร่นัก เขาเลยออกจากห้องเพื่อไปดูว่าพ่อแม่ของแพทตื่นแล้วหรือยัง ไงบอสหลับสนิท สบายไหม เสียงของแม่แพทก็ดังขึ้น บอสก็รีบยกมือไหว้ทันที สวัสดีครับ บอสก็ทักทายแม่ของแพทที่นั่งดูข่าวเช้าในห้องรับแขก ก็สบายดีครับ ขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนกลางดึกเลย บอสก็พูดขึ้นแม่ของแพทก็ยิ้มอย่างใจดีมาให้ ไม่ต้องมาขอโทษหรอกไม่ได้รบกวนอะไรด้วยบ้านนี้ก็เหมือนบ้านของบอสนั่นแหละ ทำตัวตามสบายเถิดจ้ะ แล้วนี่ตาแพทยังไม่ตื่นอีกหรอ แม่ของแพทก็ถามหาลูกชายตัวเอง ยังครับ ผมกะว่าอีกสักพักเดี๋ยวขึ้นไปปลุก ให้เขานอนต่ออีกสักหน่อยก่อน บอสก็ตอบยิ้มๆ งั้นเดี๋ยวอยู่กินข้าวเช้าด้วยกันก่อนนะ แล้วค่อยกลับ แม่ของแพทก็ชวนขึ้น บอสก็ตอบรับ แล้วก็นั่งคุยกับแม่ของแพทไปเรื่อยๆ ก่อนจะได้ยินเสียงวิ่งลงจากบันไดมา พี่บอส พี่บอส เสียงเรียกบอสดังขึ้นทำให้ทั้งบอสและแม่แพทมองไปที่ประตูทางเข้าห้องรับแขก ทำไมเรียกเสียงดังขนาดนั้นล่ะแพท บอสก็ถามขึ้นเมื่อเห็นแพทวิ่งเข้ามาในห้องรับแขก เมื่อเห็นหน้าบอสแพทก็ถอนหายใจออกมาเบาๆก่อนจะเดินหน้ายุ่งมาหา แล้วล้มตัวลงนอนบนโซฟาหนุนตักบอสต่อหน้าแม่ตัวเองทำให้บอสชะงักไปนิด ผมนึกว่าพี่บอสหนีกลับร้านไปซะอีก ตื่นมาแล้วทำไมไม่ปลุกผมล่ะ แพทก็ถามขึ้น พร้อมกับมองหน้าบอสในขณะที่ตัวเองยังนอนหนุนตักของบอสอยู่ บอสก็อึกอักเล็กน้อย พอมองไปที่แม่ของแพทก็เห็นว่า แม่ของแพทยังคงยิ้มปกติ ลุกนั่งคุยดีๆ มานอนอะไรตรงนี้ บอสก็พูดเสียงดุ ก็อยากนอนอะ ม้าครับ ป๊าไปไหนอะ หรือว่ายังไม่ตื่น แพทก็ถามหาพ่อตัวเองด้วยท่าทีปกติ ตื่นแล้วอยู่ที่สวนหลังบ้านนู่นแน่ สงสัยเดินออกกำลังกาย แม่ของแพทก็ตอบกลับ แล้วเรานี่ โตแล้วยังจะอ้อนพี่บอสเขาอีก แม่ของแพทก็แซวขึ้นยิ้มยิ้ม แพทก็ยิ้มรับ ก่อนจะพลิกตัวหันหน้าเข้าหาหน้าท้องของบอส แล้วยกแขนไปกอดเอวของบอสเอาไว้ ก็ผมชอบอ้อนพี่บอส แล้วพี่บอสก็ชอบให้ผมอ้อนใช่ไหมครับ แพทก็ถามพร้อมกับมองหน้าบอสยิ้มยิ้ม ซึ่งตอนนี้บอสกำลังอึกอักกับอาการที่แพทอ้อนเขาต่อหน้าแม่ของแพทเอง ถ้าเป็นตอนเด็กๆเขาจะไม่รู้สึกอึดอัดเท่าตอนนี้เลย เลิกอ้อนได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไปส่งพี่เปิดร้านนะอย่าลืม บอสก็เปลี่ยนเรื่องคุย แพทก็ยกยิ้มมุมปากนิดๆ ไม่ต้องรีบหรอกครับ มีคนมาเปิดร้านให้อยู่แล้ว แพทก็บอกออกมา บอสก็ทำหน้างง ใครจะมาเปิดร้านให้พี่ บอสก็ถามขึ้น พี่แผนครับ เมื่อคืนผมคุยกับพี่แผนแล้ว พี่แผนบอกว่าจะมาเปิดร้านแทนให้ แพทก็บอกกลับมาทำให้บอสอึ้งไปนิด ไม่คิดว่าแพทจะแอบนัดแนะให้แผนมาเปิดร้านให้เขา เรานี่นะ เอาแต่ใจตั้งแต่เด็กจนโตเลย บอสว่างั้นไหม แม่ของแพทก็หันมาถามบอสยิ้มยิ้ม นั่นสิครับ ไม่ดีเลย บอสได้ทีก็ว่าออกมาพร้อมกับก้มมองแพทด้วยสายตาดุๆที่แพทตัดสินใจโดยไม่บอกเขา แพทก็ยิ้มรับไม่สะทกสะท้านอะไร ลุกนั่งแล้วแพท ถ้านอนแบบเนี้ยขึ้นไปนอนข้างบนไป บอสก็พยายามดันตัวแพทให้ลุกนั่ง แต่แพทก็ขืนตัวเอาไว้ งั้นพี่บอสขึ้นไปนอนบนห้องกับผมนะ นะครับ แพทก็พูดอ้อนๆขึ้น บอสขึ้นไปนอนเล่นต่อบนห้องก็ได้นะ ถ้าอาหารเช้าพร้อมแล้วนะจะให้คนขึ้นไปเรียก ยังไงเราก็ไม่รีบเปิดร้านอยู่แล้วนี่เนอะ แม่ของแพทก็บอกออกมาทำให้บอสพูดไม่ออก เออ ครับ บอสก็ตอบรับก่อนที่แพทจะยิ้มกริ่มรีบลุกนั่งแล้วดึงมือบอสให้ลุกเดินขึ้นไปบนห้องนอนทันที บอสก็เดินตามแรงดึงของเด็กหนุ่มไปเงียบๆ เมื่อเข้าไปในห้องปิดประตูแล้วแพทก็เดินไปทิ้งตัวลงนอนบนเตียงเหมือนเดิมพร้อมกับกวักมือเรียกบอสด้วย พี่บอสมานอนด้วยกันสิ แพทก็ชวนขึ้นมา ในขณะที่บอสยืนกอดอกมองแพทอยู่ที่ปลายเตียงนิ่งๆ ทำให้แพทรู้ตัวว่ากำลังโดนโกรธเข้าให้แล้ว แพทจึงขยับลุกมานั่งที่ปลายเตียงพร้อมกับเงยหน้ามองบอสที่กำลังมองเขาอยู่ พี่บอสโกรธผมเหรอ แพทก็ถามเสียงปกติ แล้วสมควรที่พี่จะโกรธไหมล่ะ แพทจะทำอะไร ไม่ถามพี่ก่อนสักคำว่าโอเคไหม บอสก็ตำหนิกลับไป แต่จริงๆแล้ว เขาไม่ได้โกรธอะไรมากมายนัก แค่อยากบอกแพท ว่าให้แพทบอกเขาก่อน แพทก็ยกแขนทั้งสองข้างไปโอบเอวของบอสเอาไว้ แล้วเอาหน้าซุกหน้าท้องของบอส อยู่นะผมอยากอยู่กับพี่บอสนานๆนี่ครับ แพทก็พูดออกมาเสียงอ่อยๆ บอสได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆให้กับหัวใจตัวเองที่ยอมให้กับลูกอ้อนของแพททุกที โอเค อยากให้อยู่ก็จะอยู่ งั้นปล่อยพี่ก่อน พี่จะไปอาบน้ำ บอสก็ดันตัวแพทออก แต่แพทก็ยังกอดบอสเอาไว้ นอนเล่นกันก่อนดีกว่าครับ ยังไม่ต้องรีบหรอก พูดจบแพทก็ทิ้งตัวลงนอนหงายพร้อมกับดึงบอสลงมาด้วย เฮ้ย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  บอสก็ร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อแพทดึงเขาล้มลงนอนทับตัวของแพทเอาไว้ พูดง่ายๆว่าตอนนี้บอสนอนอยู่บนตัวของแพท โดยมีแพทกอดเอาไว้ไม่ให้บอสดิ้น บอสเลยต้องเอามือทั้งสองข้างของตัวเองยันตรงที่นอนข้างลำตัวของแพทเอาไว้ เพื่อไม่ให้ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปบนตัวของแพทมากเกินไป แพท บอสก็เรียกแพทเสียงดุพร้อมกับก้มมองหน้าเด็กหนุ่มที่ตอนนี้นอนยิ้มกริ่มอยู่ ครับ แพทก็ลากเสียงขานรับยาวเลย ซึ่งบอสรู้ได้ทันทีว่าแพทแกล้งกวนเขาเล่น ทำไมเป็นเด็กแบบนี้ได้เนี่ย หึ บอสก็เปลี่ยนเอาศอกค้ำตัวแล้วเอามือขยี้หัวของแพทอย่างหมั่นเขี้ยว แพทก็หัวเราะขำ ยอมให้บอสขยี้หัวตัวเอง จนบอสหยุดมือหลังจากขยี้ไปสักพัก แล้วตอนนี้ใบหน้าทั้งสองคนก็ใกล้กันพอสมควร มองอะไร บอสก็แกล้งถามเพื่อกลบเกลื่อนเสียงหัวใจของตัวเอง มองพี่บอสนั่นแหละครับ พอดีผมคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ แพทก็พูดขึ้น บอสก็เลิกคิ้วทำหน้าสงสัย เรื่องอะไร บอสก็ถามกลับ เมื่อก่อนพี่บอสชอบหอมแก้มผมบ่อยๆ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหอมแล้วล่ะครับ แพทก็ถามกลับ ทำเอาบอสนิ่งอึ้ง ไม่คิดว่าการฉวยโอกาสของตัวเองก่อนหน้านี้จะส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน เราโตแล้วนี่จะให้พี่หอมทำไมล่ะ บอสก็ถามกลับไปด้วยท่าทีปกติ แต่ในใจมันเต้นโครมคราม ไม่เห็นเป็นไรเลย ผมชอบให้พี่บอสหอมผมนะ เอ๊ ตอนนี้ ตอนนั้นพี่บอสหอมผม พี่บอสก็ชอบบอกให้ผมหอมกลับใช่ไหม แบบนี้ แพทพูดจบก็ยื่นหน้าไปหอมแก้มบอสอย่างรวดเร็ว ฟอด บอสก็ชะงักนิ่งตัวแข็งทื่อ ไม่คิดว่าแพทจะหอมแก้มของเขา ใบหน้าของบอสมันร้อนเห่อทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่เคยรู้สึกเขินหรืออาย เวลาที่ตัวเองฉวยโอกาสกับแพท แต่พอตัวเองมาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับแพทในตอนนี้ทำให้บอสเข้าใจความรู้สึกของแพทขึ้นมาทันที เล่นอะไรเนี่ย ปล่อยพี่ได้แล้ว บอสก็พูดขึ้น ก่อนจะดิ้นเล็กน้อยเพื่อให้แพทปล่อย แพทก็ยอมปล่อยแต่โดยดี บอสเลยขยับลงมานอนข้างๆแพท ผมไม่ได้เล่นสักหน่อย ผมหอมแก้มพี่บอสจริงๆ แพทก็แกล้งกวน บอสเลยส่งสายตาดุๆไปให้ แพทก็หัวเราะในลำคอเบาๆ แล้วตกลงเดือนมหาลัย อยากจะขออะไรพี่ไม่เห็นขอสักที บอสก็แกล้งเปลี่ยนเรื่องคุย แพทก็ยกยิ้มที่มุมปาก คำขอมีวันหมดอายุไหมครับ แพทก็ถามขึ้น ไม่มีหรอก บอสก็ตอบกลับ งั้นยังไม่ขอเพราะยังคิดไม่ออก แพทก็พูดยิ้มยิ้ม บอสก็เลยไม่ถามต่อ แต่ไล่ให้แพทไปอาบน้ำแทน เพราะจะได้ลงไปทานข้าวเช้ากับพ่อแม่ของแพทด้วย แล้ววันนี้ทั้งวันบอสก็อยู่ที่บ้านของแพท นอนดูหนังแอบงีบหลับ จนแพทไปส่งบอสกลับร้านในช่วงเย็น และถูกบอสไล่ให้กลับไปนอนบ้านของตัวเอง เพราะแพทต้องไปเรียนในตอนเช้า เลิกเรียนไปไหนวะ ไอ้แพท ตังเพื่อนในกลุ่มก็ถามขึ้นหลังจากที่เรียนชั่วโมงสุดท้ายเสร็จ มีธุระต้องไปทำต่อว่ะ แพทก็ตอบกลับเพราะวันนี้เป็นวันที่เขาต้องเข้าไปพบกับเจ้าของแบรนด์ที่แพทไปเป็นนายแบบให้ เขาเลยไม่ได้เอารถมาแต่ให้บอสมารับที่มหาลัยหลังเลิกเรียน ไปไหนวะ ยศก็ถามอีก พวกมึงไม่รู้อะไร เพื่อนพวกมึงเป็นนายแบบนะเว้ย นี่ต้องไปคุยงานเรื่องถ่ายแบบ โชกุนก็บอกให้เพื่อนๆอีกสองคนรับรู้ ซึ่งแพทเองก็ไม่ได้คิดจะปกปิดเป็นความลับแต่อย่างใด ถ้าใครไม่ถามเขาก็ไม่บอกเท่านั้นเอง นอกเสียจากว่าคนอื่นจะเป็นคนพูด เฮ้ย จริงเหรอวะ นี่ขนาดมึงเป็นแค่เดือนมหาลัย มึงยังดังสุดๆ จนน้องสาวกูที่อยู่โรงเรียนมัธยมยังถามถึงเลย แล้วถ้าทุกคนรู้ว่ามึงเป็นนายแบบด้วยเนี่ย มึงคงดังสุดๆมากกว่านี้แน่ๆเลยว่ะ ตังก็พูดออกมาตามที่คิด ไม่ได้คิดอิจฉาเพื่อนนะคะ แพทก็ทำหน้าเซ็งเลย เอาจริงๆกูไม่ได้อยากดังหรอก แต่กูทำเพราะความจำเป็น แพทก็ตอบกลับ เออ พวกกูเข้าใจแล้วนี่มึงไปคนเดียวเหรอวะ หรือไปกับไอ้โชกุน ระวังโดนจับจิ้นอีกนะเว้ย ยศก็แซวขึ้นอย่างขำๆ เพราะเป็นเรื่องตลกในกลุ่มเขาไม่น้อย เมื่อรู้ว่ามีคนจับแพทมาจิ้นกับโชกุน ใครจิ้น กูจะจิ้มตาบอดเลยแม่งไม่ดูเลยว่าเคมีเข้ากันหรือเปล่า โชกุนก็บ่นออกมาอีก มึงหงุดหงิดเพราะไม่ได้จิ้นกับตัวจริงของมึงนะสิใช่ไหม แพทก็แกล้งแซวทำให้โชกุนหันไปถลึงตาใส่เพื่อน ตัวจริงอะไร ใครตัวจริงของกูไม่มี โชกุนก็ปฏิเสธทันที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงสูงด้วย ตังก็แซวออกมาอย่างขำๆเลยโดนโชกุนเตะขาไปหนึ่งทีอย่างหมั่นไส้ แล้วนี่พี่บอสมารับใช่ไหมวะ โชกุนก็หันไปถามแพทบ้าง แพทจึงพยักหน้ารับ พี่บอสคือใครวะ ยศก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้ แพทกับโชกุนก็มองหน้ากันเล็กน้อย พี่ชาย แพทก็ตอบกลับ ตอนนี้เขายังไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวตามที่เขาต้องการ โชกุนเองก็ไม่คิดจะพูดอะไร เพราะมันเป็นเรื่องของแพท และถ้าแพทพร้อมกับการจะบอกเพื่อนก็คงบอกเอง ทั้งสี่คนก็เดินลงจากตึกเรียน แพทก็ขอแยกตัวไปที่รถของบอส ซึ่งจอดอยู่ระหว่างตรงห่างออกไปจากหน้าตึกไม่มากนัก โชกุนก็ยืนคุยกับยศและตังเพื่อรอแพทมารับกลับ บอสที่นั่งรออยู่ในรถก็มองแพทที่กำลังเดินมาด้วยรอยยิ้ม พลางมองรอบๆตัวของแพทไปด้วย ว่าไม่ว่าแพทจะเดินไปทางไหนก็มีแต่คนมองและให้ความสนใจ แพทก็มีหันไปทักทายเพื่อนร่วมห้องบางคนเป็นระยะ จนถึงรถแพทก็เปิดประตูขึ้นไปนั่งประจำข้างคนขับ เป็นไง หิวไหม พี่ซื้อน้ำกับขนมติดรถมาด้วยนะ เผื่อเราอยากกินรองท้อง อ่ะ ขอบคุณครับพี่บอส มารอนานไหม แพทก็ถามขึ้น ขณะบอสกำลังออกรถจากจุดจอด ไม่นานหรอกนั่งเล่นเกมในมือถือแป๊บเดียวเอง บอสก็ตอบกลับ แพทก็นั่งกินขนมไปเรื่อยๆ นี่เราต้องเข้าไปหาพี่นิน่ากับพี่แตงก่อนใช่ไหม บอสก็ถามขึ้น ใช่ครับ แพทก็ตอบ บอสก็เลยขับรถตรงไปที่บริษัทของนิน่า ซึ่งทั้งนิน่าและแตงกำลังรอแพทอยู่พอดี เดี๋ยวเราต้องไปบริษัทของเจ้าของแบรนด์นะ นิน่าก็พูดขึ้น เพราะวันนี้ต้องไปพูดคุยกับทางเจ้าของแบรนด์และแนะนำนายแบบคนใหม่ให้กับอีกฝ่ายรู้จักด้วย และจะต้องคุยเรื่องงานที่จะถ่ายด้วยกันด้วย ผมกับพี่บอสขับรถตามพวกพี่ไปได้ไหมครับ พอคุยเสร็จพวกผมจะได้แยกกลับเลย แพทก็ถามขึ้น ได้สิ แต่ตอนขึ้นไปบอสคงต้องรอด้านล่างนะ เข้าใจพี่ใช่ไหม นิน่าก็หันมาถามบอส บอสก็ยิ้มรับ เมื่อตกลงได้แล้วก็พากันขึ้นไปยังบริษัทของเจ้าของแบรนด์ เดี๋ยวพี่นั่งรอที่ร้านกาแฟข้างหน้าบริษัทนะแพท บอสก็พูดขึ้น ครับ แต่ถ้ามีอะไรพี่บอสโทรหาผมเลยนะ แพทก็พูดขึ้นอย่างนึกห่วง จนแตงที่ยืนอยู่ข้างๆยิ้มขำออกมา ตกลงนี่ใครพี่ใครน้องกันแน่คะเนี่ย แตงก็แกล้งแซว นั่นสิครับ ตอนนี้ผมนึกว่าผมเป็นน้องไปแล้วนะครับ เด็กยักษ์นี่ชอบทำตัวแก่แดด บอสก็แกล้งว่าแพทก็แค่ยิ้มยกยกยิ้ม พร้อมยัง นิน่าก็เดินไปคุยสายทางมือถือแล้วเดินกลับมาถามยิ้มยิ้ม วันนี้นางแบบต้องมาด้วยใช่ไหมครับ บอสก็ถามด้วยความอยากรู้ ใช่จ้ะ แต่ไม่รู้ว่ามาถึงหรือยังนะ พี่ว่าเราขึ้นไปก่อนดีกว่า นิน่าก็พูดชวน ก่อนจะพาแพทขึ้นไปยังบริษัท ส่วนบอสก็ไปนั่งที่ร้านกาแฟ ขนาดใส่แค่ชุดนักศึกษาก็ดูดีมากเลยนะเนี่ย นิน่าก็ชมออกมาแพทก็ยิ้มรับขณะอยู่ในลิฟต์ วันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับ แพทก็ถามด้วยน้ำเสียงปกติ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก พามาให้เจ้าของแบรนด์เขาดูตัวจริงน่ะ พี่ส่งรูปมาให้เขาแล้วเขาโอเค แล้วก็เลยอยากเจอตัวจริง เพื่อจะได้ให้ทางช่างมาพูดคุยเรื่องธีมงานที่จะถ่ายโฆษณาน่ะ นิน่าก็ถามกลับ แพทก็พยักหน้ารับเมื่อขึ้นมาถึงชั้นบนเลขาก็พานิน่า แตงและแพทเข้าไปนั่งรอในห้องประชุม ไม่นานทุกคนก็ทยอยเข้ามาพร้อมกับนางแบบสาวที่มาคู่กับผู้จัดการส่วนตัวสาวรุ่นราวพอๆกับแตง แพทก็ไม่ได้สนใจหญิงสาวเท่าไหร่นัก ใจของเขาตอนนี้ไม่อยากให้บอสรอนาน สวัสดีครับ มากันครบแล้วนะครับ ผมจะได้เริ่มสนทนากันเลย ทางนางแบบของเราก็ยังคงเป็นคุณผิงเหมือนเดิมนะครับ เจ้าของแบรนด์ก็พูดขึ้น หญิงสาวก็ยิ้มอย่างอ่อนหวาน ผิงต้องขอขอบคุณทางบริษัทมากเลยค่ะ ที่ยังคงเลือกผิงให้ทำงานร่วมด้วย หญิงสาวก็พูดอย่างมีจริตจักร้าน โดยที่หญิงสาวยังไม่ได้มองเลยว่าใครเป็นนายแบบคู่กับตัวเอง เนื่องจากตอนที่เข้ามาก็เข้ามาพร้อมกับเจ้าของบริษัทเลย ครับ ส่วนนายแบบผมเลือกนายแบบที่ทางคุณนิน่าเสนอมาให้นะครับ เจ้าของบริษัทก็หันมาพูดกับนิน่า แพทแนะนำตัวหน่อย นิน่าก็กระซิบบอกกับแพท สวัสดีครับ ผมชื่อแพท ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แพทก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงปกติ ซึ่งตอนนั้นเองที่หญิงสาวหันมามองแพทแล้วชะงักไปนิด ในรูปว่าดูดีแล้ว ตัวจริงดูดีกว่าในรูปอีกนะครับ แพทช่วยยืนขึ้นหน่อยได้ไหมครับ เสียงของช่างภาพที่รับงานถ่ายแบบเซตเนี้ยก็พูดขึ้น แพทก็เลยต้องลุกยืน โดยที่หญิงสาวมองแบบตาแทบไม่กระพริบ รูปร่างดีมากเลยพี่นา ไปเจอมาจากไหนอ่ะ ช่างภาพก็ถามขึ้นนิน่าก็ยิ้มอย่างภูมิใจ น้องแพทเป็นน้องชายของพีมพีรวัตรไงจ๊ะ เพิ่งกลับจากเรียนต่อที่ต่างประเทศมาเรียนที่ไทยเมื่อเร็วๆนี้เอง นิน่าก็บอกอย่างภูมิใจ เพราะน้อยครั้งที่ช่างภาพคนนี้จะชมนายแบบนางแบบออกมาในครั้งแรกที่เจอ แพทก็กวาดสายตามองทุกคนจนมาถึงหญิงสาว ผิงนางแบบสาวก็ส่งยิ้มหวานหยดให้กับแพท ซึ่งแพทมองแวบเดียวก็รู้ว่ากำลังโดนอ่อย เพราะสายตาแบบนี้เขาเจอบ่อยตอนอยู่เมืองนอก แต่แพทก็เบนสายตาไปทางช่างภาพโดยไม่ใส่ใจรอยยิ้มของหญิงสาวเลยแม้แต่นิด ไม่มีแม้แต่ยิ้มตอบกลับไปให้ ทำให้หญิงสาวชะงักกึก และเมื่อรู้ว่าแพทเป็นใครหลายคนก็ฮือฮาและถามถึงพีมกันยกใหญ่ แพทก็ตอบไปบ้าง จนนิน่าต้องให้กลับมาคุยเรื่องงานต่อ โดยมีแพทนั่งฟังเงียบๆ แตงก็ค่อยๆคอยบอกแพทเป็นระยะในบางเรื่อง จนการพูดคุยผ่านไปได้ด้วยดี ช่างภาพจึงขอลองถ่ายรูปแพทกับผิงยืนคู่กัน เพื่อจะได้เซตเรื่องธีมอีกครั้ง และแพทก็ไม่ทำให้ผิดหวังเรื่องการถ่าย เพราะเคยถ่ายให้กับพีมมาก่อน ทำให้พอรู้หน้าที่บ้าง ชื่อแพทเหรอ หญิงสาวก็ถามแบบเสียงไม่ดังนัก ขณะยืนโพสท่าอยู่ข้างแพทครับ แพทก็ตอบกลับเสียงเรียบ เคยเห็นผลงานของผิงมาบ้างหรือเปล่า หญิงสาวก็ถามต่อ ความจริงหญิงสาวอายุมากกว่าแพท แต่ไม่ได้คิดจะเรียกแทนตัวเองว่าพี่แต่อย่างไร ไม่ครับ แพทก็ตอบกลับทำให้หญิงสาวชะงักไปนิดเพราะมั่นใจว่าตัวเอง ดังไม่น้อย อ๋อคงเป็นเพราะเพิ่งมาจากเมืองนอกละมั้ง ก็เลยไม่ค่อยรู้จักนางแบบของไทยเท่าไหร่ หญิงสาวก็พูดปลอบใจตัวเอง ซึ่งมันก็ถูกในบางส่วนนะ ครับ แพทก็ตอบสั้นๆ นี่ถ้าเสร็จงานจากตรงนี้แล้วไปหาข้าวเย็นด้วยกันหน่อยดีไหม จะได้สนิทสนิทกัน ยังไงเราก็ต้องถ่ายแบบด้วยกันอยู่แล้ว หญิงสาวก็ถามขึ้นยิ้มๆ เพราะทุกครั้งที่เธอเอ่ยชวนคนที่เธอสนใจไปทานข้าว ทุกคนจะตอบรับเธออย่างรวดเร็ว แพทก็หรี่ตามองหญิงสาวเล็กน้อย พี่ชวนนายแบบทุกคนที่ถ่ายแบบกับพี่ไปทานข้าวสร้างความสนิทสนมทุกคนหรือเปล่าครับ แพทก็ถาม ทำเอาหญิงสาวชะงักกึก เรียกผิงเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเรียกพี่หรอกผิงไม่ถือ ผิงก็รีบบอกออกมาทันที แพทก็ยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ ขอบคุณที่ชวนนะครับ แต่ผมขอปฏิเสธ แพทก็ตอบกลับเสียงนิ่ง ตอนที่10แล้ว เราดูตอนที่11